นี่วันนี้มาถังสีขาว ให้ดู เหี้ย วันนี้นะครับ เราจะมีสูตรไผ่เขียว
โอ้ย
นี่สายไผ่เขียว สายเหยื่อหอม ตังเดอ นี่แหละครับขนมปัง ไป มาเทใส่เลยครับ โอ้โหขนมปังบอกเลยว่าละเอียดสุดๆนะครับ ตามด้วยนี่อดัมไผ่เขียวครับผมเฮ้ยโอ้โหเลยอะ
โอ้เฮียโอ้
เขียวปื๊ด
โอ้
นะครับ มาตามด้วยปังกะทิครับผมแวบโรลงไปโอ้โหหอมจัดตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่เรายังไผ่เขียวกันไม่สุด จินดามะเนครับผมโอ้โหเขียวปาดอีกรอบนึง แล้วก็
แยม
ตามด้วยแยมโรฮะว้าลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับ เหลืออย่างสุดท้ายหัวเชื้อนี่เมมี่สีม่วง และใครเขาใส่นี่ลงไปเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห มาสีม่วงแล้วครับแล้วก็คนครับผมคนครับ
โอ้ สุนัขครับ สุนัขครับ สุนัขเลยครับ
เอ้ย